อืมถามว่าพ่นได้อยู่พ่นได้อยู่นะครับ ลักษณะอย่างอี้เนาะ ลักษณะแบบนี้พ่นได้สบายมาก อ๋อก็สวัสดีกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเนาะ ก็กำลัง เจ้าของสวนก็กำลัง ถามผมนะครับเนาะ แล้วผมมาดูก่อนว่า บานประมาณนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยพ่นได้อยู่กอ ได้อยู่ครับนะ เพราะว่ากำลังเริ่มบานกันอยู่ก็อย่างที่ผมได้บอกนะพ่นได้อยู่นะครับ อันนี้เกสรตัวแม่จะบานก่อนนะครับเนาะ จะบานก่อนนะครับจะบานก่อนพ่นได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องการเชื้อราไว้ตัว เพราะว่าตอนนี้มืดฟ้ามืดฝนเนาะ ก็ต้องดูตัวนะครับก็ต้องใช้แคลเซียมโบรอนตัวแล้วก็ ยาฆ่าแมลงประเภทดูดซึมเพราะว่าถ้าบานเต็มที่แล้ว สูตรของผมนี่ผมจะบังคับพ่นเนาะสูตรของผมนี่จะบังคับพ่นเลย ก็ลงพื้นที่มาดูวันนี้นะครับ บานแบบนี้ พ่นได้อยู่เนอะนะครับ บาน คือบานแบบนักเตื้อนะพ่นได้อยู่เนอะเพราะแต่ละสวน ที่บานนักบานหนาอันนี้ผมก็บังคับพ่นละนะครับเพราะว่า บางครั้งก็อยู่ที่ว่า สารเนาะสารที่เขาใส่ก่อนลำไยออกก่อนมาก่อบานก่อน สารที่เขาใส่มะลูน บางท่อนก็กำลังต่างใบขึ้นมาแต่สารที่เขาใส่ เขาก็ต้องใช้ระยะเวลาอันเนี้ย ก็คือใส่ มะลูนเปิ้ลนะครับสารลำไยก็เลยบานจ้าหน่อยนะครับไอ้มูที่ใส่ก่อนก็คือบานละนะครับนะผมว่าก่อนนะครับนะ บานแบบนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับก็ยังพ่นได้อยู่เนอะเพราะว่ากำลังบานอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะกำลังบานอยู่เกสรตัวแม่บานก่อนนะครับนะ ก็มียาฆ่าแมลงเนาะชัดๆนะครับยาฆ่าแมลงแบบดูดซึมแคลเซียมโบรอนเนอะนะยาฆ่าเชื้อราตัวนะครับแล้วก็ จะไปตัวก็ได้เนอะไม่มีปัญหานะจัดไปได้เลยนะครับเนอะที่ไทยถามมา เริ่มบานพ่นได้อยู่ก่อนนะครับอันนี้ผมก็มาดูให้เลยนะครับพ่นได้อยู่นะครับนะ คำคมทิ้งท้ายอยากจะบอกกับ เอฟ ซี ทุกคนว่า นะ สู้นะครับ สู้เท่านั้น ประตูชนะรอคุณอยู่เสมอ ขอบคุณครับ